ยใจจะเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน
มันมีค่ามากกว่าแค่เราลดเพื่อตัวเองแต่เราลดเพื่อคนที่เรารักด้วย ไม่นานมาเนี้ยครับผมมีน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่โลค่าไขมันในตับเนี่ยสูงผิดปกติแล้วก็ค่าน้ำตาลในกระแสเลือดผิดปกตินะครับตอนนั้นเนี่ยเพิ่งอายุประมาณยี่สิบแปดเสี่ยงๆกำลังจะเป็นเบาหวานแล้วนั่นทำให้ชีวิตการทำงานชีวิตประจำวันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเพี้ยนหมดความอ้วนง่ายเนี่ยมันมีสองแบบมันมีแบบพฤติกรรมกับแบบพันธุกรรมถ้าเป็นของผมเนี่ยก็คือเป็นพันธุกรรมเลย เพราะว่าฝั่งตายายฝั่งพ่อแม่ทุกคนเนี่ยมีปัญหากับโรคทางไขมันหมดความที่เราเป็นคนกล้ามเนื้อน้อยนะครับเราก็เป็นคนที่เหนื่อยง่ายร่างกายเนี่ยออดๆแอดๆอยู่แล้ววิ่งทุกเย็นอดข้าวตัดข้าวเย็นนะครับบางทีตัดข้าวกลางวันด้วยจนลดไปประมาณยี่สิบกว่าโลเลยแต่สุดท้ายพอกลับไปกินเหมือนเดิมหรือว่ามีช่วงสอบช่วงอะไรไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ดีขึ้นมาสามสิบโลพอไปอีกเฟสหนึ่งเนี่ยก็พยายามใช้ยาลดน้ำหนักผมร่วงเต็มหัวนะครับผอมลงมาสามสิบโลปุ๊บย้วยทั้งตัวหนังนี่เป็นแผ่นเลยแล้วพอผ่านไปแค่ประมาณครึ่งปีเนี่ยก็โยโย่กลับขึ้นมาเนี่ยเก้าสิบกว่าโลหลังสุดเนี่ยใช้วิธีที่มันปลอดภัยขึ้นใช้อาหารเสริมนะครับเข้ากับสถาบันความงามรีดไขมันแรปตัวอะไรที่ว่าแพงแต่ลดแน่เนี่ยทำหมดรอบล่าสุดเนี่ยก่อนเจอรีบอลนะลดน้อยแล้วลดแค่สิบห้าโลแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นร้อยกว่าโลอีกตอนนั้นคือยอมแพ้แล้วกูไม่ทำแล้ว ผมว่าคนอ้วนส่วนใหญ่อยากผอมทุกคนแต่เขาอาจจะคล้ายๆผมลองมาทุกอย่างแล้วแล้วก็ดีดกลับมันคล้ายๆแพ้แล้วแพ้อีกจนเราคิดว่าเราลองทุกอย่างแล้วพอผมเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วก็ไปเช็คสุขภาพหมอบอกว่าค่าน้ำตาลในกระแสเลือดผิดปกติค่าไขมันในตับผิดปกติอายุร่างกายผมที่ตรวจที่โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยประมาณหกสิบห้าแต่ผมยี่สิบแปดนะสุดท้ายเนี่ยหมอบอกว่าผมต้องเริ่มเอาจริงเอาจังกับการดูแลสุขภาพเป็นสมัยก่อนตอนที่ยังโสดอยู่ผมรู้สึกว่าชีวิตเป็นของผมผมอยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำแต่พอเรากำลังจะแต่งงานเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันไม่ใช่ของเราคนเดียวแล้วนั้นก็เลยรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรบางอย่างผมต้องรับผิดชอบครอบครัวก็เลยมาดูแลสุขภาพหลายๆคนเข้ามาเจอรีบอร์นเนี่ยบางคนอาจจะเห็นทางรวยนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้สนเรื่องทางรวยเลยพูดง่ายๆก็คือมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากได้วิธีใหม่ที่ผมเนี่ยไม่เคยได้ยินจากที่อื่นๆมาตอนที่มาเริ่มโภชนาการใหม่ๆเนี่ยลดช้าทางเลขกิโลเนี่ยแบบตกใจเลยก็คือเดือนแรกเนี่ยผมลดไปเจ็ดโล ถ้าเป็นคนอื่นอาจตื่นเต้นแต่ผมไม่ตื่นเต้นเพราะผมรู้สึกว่าผมเคยลดเยอะกว่านี้แต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับก็คือตัวผมในกระจกเนี่ยบางลงอย่างได้ชัดเลยปกติเวลาลดน้ำหนักแบบผมใช้คำว่าผิดวิธีแล้วกันลดไป ห้าถึงเจ็ด โลสำหรับคนร้อยโลขึ้นเนี่ยมองกระจกไม่ต่างนะเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่าน้ำเนี่ยมันอาจจะหายแต่ว่าพอเราลดไขมันจริงๆเจ็ดโลเนี่ยคือเอวเนี่ยเปลี่ยนหลายไซส์เลยปีที่ห้าเนี่ยผมก็ติดรีบอลไอดอลก็คือกล้ามนงกล้ามเนื้อเนี่ยฟูขึ้นมามีซิกแพคชัดเจนคนที่มีน้ำหนักร้อยโลขึ้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานทางความมั่นใจในตัวเองสูงนะเหมือนอยู่ในนรกเลยคือมันเหมือนแบบภาวะซึมเศร้าอ่ะคล้ายๆแบบเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่รู้จะแบบตื่นไปทำไมแต่พอเราฟิตขึ้นมาเนี่ยผมว่าชีวิตผมเนี่ยดีขึ้นก็คือผมดูแลพ่อแม่ได้ ผมดูแลภรรยาได้ ปัจจุบันเนี่ยผมมีลูกที่น่ารัก และตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยคือชีวิตเขาเนี่ยไม่เหมือนผมต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยก็คือตั้งแต่เขาเกิดมาเขาแข็งแรงมาก เขาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะป่วยเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาประมาณเกือบเกือบสองปีเลย ในขณะที่พ่อเขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เกิดเนี่ยตลอดเลย แต่ก่อนเคยคิดนะว่าถ้ามีเงินเนี่ยทำได้ทุกอย่าง แต่จริงๆอ่ะหลายๆอย่างมีเงินก็ทำไม่ได้นะ ซึ่งพอผมเนี่ยน้ำหนักลดลงมาเยอะมากๆ จนแบบหุ่นดีเนี่ยผมก็ไปกระโดดร่มนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้ก็คือชอบเล่นกีฬามาก หลังๆเนี่ยเขามีอะไรที่แบบเป็นกิจกรรมเด่นๆ เช่นแบบพวก water jet ที่มันติดที่เท้าแล้วแบบพุ่งขึ้นมา ไอ้พวกนี้น้ำหนักเกินเนี่ยเขาก็ไม่การันตีว่าไอ้แรงดันน้ำเนี่ยจะทำให้เราลอยนะ อะไรที่มนุษย์หนึ่งคนทำได้เนี่ย พอเราได้ร่างกายที่เหมือนปกติ หรือดีกว่าปกติมาเนี่ย เรารู้สึกอยากทำมันเหมือนเกิดใหม่เลยจริงๆนะ สมคอนเซปต์ Reborn เลยครับ คือตอนนี้ผมไม่กังวลว่าชีวิตลูกผมเนี่ยจะไม่ดี เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิด ทางด้านทรัพย์สิน หรือว่าทางด้านพันธุกรรมเนี่ย ผมว่าผมเตรียมพร้อมให้เขาหมด ผมไม่อยากโตไปเป็นลุงแก่ๆที่เป็นภาระให้เขาเนี่ยต้องมาใส่หลอดฉีดยาเหมือนที่ผมเคยทำแล้วก็มาฉีดยาให้ผมทุกเช้า ผมอยากจะเป็น buddy เขาอยากจะไปเตะบอลอยากจะไปเล่นบาสหรือว่าไปเล่นกีฬา extreme ที่เขาอยากจะเล่น เพราะว่าสุขภาพผมกับเขาเนี่ยไปด้วยกันได้ ไม่ว่าผมจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ผมว่าเราสามารถอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วดูแลเขาได้เนี่ยจบจนชีวิตเขาไม่ใช่แค่จบแค่ชีวิตเรา